เลิกแล้วค่ะ
เออ
แมทเนี่ยเดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าก็ เออ มันการเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าแมทขออนุญาตไปที่เรื่องหลายๆคนจับตาพี่แมทเลยความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์จับตา
เออจับเลย
เอ่อ
จับเองเลยอ่ะ
ซัดเอาเอาตรงๆก่อนว่าสถานะตอนนี้ยังยังคบกันอยู่ไหม
เลิกแล้วค่ะ
เอออันนี้คือนานหรือยังไหมเพราะว่าจริงๆหลายคนก็จับตากันมานานแล้วนะ
ก็เอ่อแมทจะเล่า detail คร่าวๆดีกว่าเพราะว่าเอ่อถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นมันก็จะถูก
ค่ะ
แต่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่เท่าที่ฟังหรืออ่านข่าวมาหลายๆวันก็มันมันมันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะ ก็เอ่อ แมทเนี่ยเดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าก็ เอ่อ มันการเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลายๆอย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขเอ่อหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ ยังค้างค้างคาคาก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่แล้วก็เอ่อจนถึงจนถึง รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน คุณป๋าแล้วก็พี่สงกรานต์แล้วก็ทางบ้านพี่สงกรานต์ที่แมทพูดตลอดอันนี้คือเรื่องจริงว่า ครอบครัวเตชะณรงค์รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตาแมทมากๆทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอ่ะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า แมทน่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบแล้วก็คือทุกคนน่ะรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า เออ ลองลองลองดูก่อนไหม ว่าว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะแมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
จุดจุดที่เราบอกว่าไม่ไหวแล้วอะค่ะ ไม่ไหวแล้วน่ะจบเลยคืออะไรอะคะ
คือมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอะค่ะ detail เล็กๆน้อยๆของคนสองคนที่โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต่างพยายาม กันได้พอสมควรแล้วค่ะ
อย่างอย่างคำว่าลองในตอนแรกอะค่ะมันมันเป็นการคุยทั้งสองฝ่ายไหมครับว่าเราจะลองห่างกัน ดู
ก็จริงๆเริ่มแรกแมทก็ ไม่ทันได้คุยด้วยด้วยด้วยอาจจะเป็นอารมณ์ของแมทตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นได้มีการเคลียร์กันไหมครับแมทว่าแบบเออจะได้จบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีการ
อืม แมท ไม่ค่อยได้คุยกัน แมทแมทไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ทุกครั้งที่คุยกันมันจะ มันมักจะจบไม่ลง
อืม
ค่ะ
แสดงว่าหลังจากที่เราตัดสินใจเดินออกมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับพี่สงกรานต์อีกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็สรุปเลยว่ามันคือการเลิกกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทางคุณพ่อพี่สงกรานต์เขามีการยาใจอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ช่วยเออกาว
เออ กาวไหม
ก็ คุณป๋าไม่ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีกับแมทคุณป๋าก็พยายาม
เหมือนพยายามเคลียร์ใช่ป่ะ
เอ่อ ค่ะค่ะค่ะ
อย่างจุดอย่างจุดตอนที่แมทตัดสินใจอะค่ะแมทก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าเกิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยแมทอาจจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกังวลตรงนี้บ้างไหมตอนนั้น
กับ
คือตั้งแต่ ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนนี้ค่ะแมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทรู้สึกแมท โอเคเราเราได้ทำในสิ่งที่ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเรา
กับการที่เราเลือกเดินออกมาในครั้งนี้ครับพี่แมทขาเราต้องใช้เวลาในการแบบรวบรวมสติมันนานแค่ไหนครับรวบรวมความกล้า
รวบรวมเยอะมากค่ะรวบรวมเยอะมากอย่างที่บอกคือมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอะค่ะอย่างเช่นแบบที่ที่แมท
อืม
วอรี่ที่สุดก็คือแบบเรื่องร้านไอติมเพราะว่า พี่เขาตั้งใจทำให้แมทมากเลยค่ะแล้วก็แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของแมทอย่างดีที่สุดคือแมทก็ทำจนถึงวันที่ แมทรู้สึกว่าโอเคแมทสามารถส่งมอบงานต่อให้กับคนอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ร้านไอติมพี่แมทก็ไม่ได้ดูแลแล้ว
ไม่ค่ะไม่
ก็คือเรียกว่าออกมาจากตรงนั้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เกรงใจพี่เขาต้องให้เขา move on ไงเราก็ต้องออกมาถ้าเราจะไปอยู่แบบหน้าสลอนต่อไปมันก็ไม่ได
เออ
อ่ะ
้
พี่แมทรู้สึก
แมทแล้วที่ถาม
มี
เสียใจ
ที่เรา
มีมีเรื่อง
หรือว่าเสีย
ที่เรา
ของบุคคลที่สาม
เสียดายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แค่ไหนครับ
ไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเพราะว่าพี่สงกรานต์
อืม
ให้แต่สิ่งดีๆกับแมทเสมอมาแมทยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงกรานต์เป็นฮีโร่สำหรับแมทคือพี่เขาสอนแมทหลายๆอย่างแมทโตขึ้นแมททำธุรกิจเป็นก็เป็นเพราะว่าแมทเรียนรู้จากงานพี่เขาค่ะ
ที่เราที่เราออกมาพูดเพราะว่าเขา move on แล้วใช่ไหมแบบเอ้ยอยากให้เขาได้เปิดตัวอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
ที่ออกมาพูดวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามีงานค่ะ เพราะว่ามีงานค่ะ
แต่ว่ามันก็มีวลีอยากเกิดก็เปิด
เออไม่เกี่ยวกับ
ก็เปิดมา
มา มันก็มันก็ไวรัลนิดนึงใช่ไหมมันความหมายมันถึงไหนยังไงนะคะ
ก็ทำอะไรทั้งทีมันก็ต้องไวรัลต้องหวังผลไหมล่ะเออไม่คือแซวเล่นคือพี่ๆย้อนกลับไปอ่านคือแมทเป็นคนแบบว่าแคปชั่นกวนอยู่แล้วแล้วคือวันนั้นมันก็
โอ้โห
มันมักจะเป็นดวงที่จะทำให้ดิฉันไวรัลอยู่ตลอดเวลาก็คือแบบ
มันจังหวะแบบโอ้จึงมา
จังหวะเหรอ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยอืม
และจริงๆมันมีนัยยะไหมคะที่เราแบบว่า
แต่จริงมันเกี่ยวกับ
ตามไอ้นั้นเลยค่ะก็คือแบบถ้าคือมันเป็นภาษานักเลงอะ
อืม
อยากอยากเกิดก็เปิดมาหมายถึงแบบอยากอยากจะตายก็แบบเข้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่มีข่าวกับสงกรานต์ใช่ไหมแคปชั่นนั้น
ผู้หญิงคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องหรือเปล่าฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหม
หมอน้ำแดงหมอน้ำแดง
เออ
มอน้ำแดง
มัน
ไม่เกี่ยวกับที่ว่ามี
มันเกี่ยวกับมือที่สามไหม
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
แล้ว
แต่รู้หรือเปล่าว่าพี่สงกรานต์เขา move on อะไรอย่างเงี้ย
มีข่าวนี้
เห็นค่ะเห็นอยู่แล้วข่าวดังมากตอนนี้ข่าวกบแมทมากอยากให้กบนะ
เออ
เออ
มันเลยเป็นที่มาที่แมทไปเขียนโพสต์ขอเพลงว่าโพสต์อกหักค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะอันเนี้ยเกี่ยวเพราะว่าแมทน่ะชอบแซวตัวเองคือเวลาแมทมีข่าวหรือแมทถูกแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อยู่กับเพื่อนสนิทเนาะเราก็จะแบบว่าแซวกันเองอะแซวตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมาที่แบบอยากจะหยิกมือตัวเองหลายทีก็คือแบบเราเราเป็นคนแบบสนุกสดใสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนเขาก็บอกว่า วันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า วงที่เล่นบนนั้นน่ะเขาจะเล่นแต่เพลงภาษาอังกฤษ
อืม
เราก็คือแบบแซวกันเล่นแล้วก็ยื่นให้เขาซึ่งนักดนตรีเขาก็ขำมากๆเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เล่นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกสนุกค่ะ
ใน
กับรักครั้งนี้พี่แมทครับให้อะไรกับพี่แมทบ้างครับ
แบบที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ
ในในในส่วนของความสัมพันธ์ของพี่สงกรานต์หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันมาตอนที่จบแล้วหรือว่าระหว่างทางที่ยังคาราคาซังอยู่
อันนี้ต้องถามพี่เขา
อืม
แมทไม่รู้ detail จริงๆ
แต่แมทเห็นข่าวใช่ไหมคะว่ามีการโยงว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเลยต้องถามพี่เขาเพราะมุมมองในเรื่องของมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจจะไม่ไม่เหมือนกันหรือเปล่า
สำหรับเราวันนี้ move on ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมดูเหมือนครั้งนี้แบบคุณแมทแบบว่าตอบเรื่องความรักได้สดใสเวอร์
ดีมากๆ
แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นไลฟ์สไตล์แมทต่างๆคือช่วงพักใจไหมคะ
คืออืมขอแก้ตัวนิดนึงได้ไหมคะที่ผ่านมาคือทุกคนจะเข้าใจว่าแบบเออแมทไป
เออ
แมทไป ไม่มีงานไปอยู่ที่นั่นไปให้พี่สงกรานต์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันต้องขอแบบว่า defend ตัวเองเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนิดนึงคือแมทไปอยู่ที่นั่นแมทไม่เคย แมทไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรือว่าทุกอย่างร้าน ร้านไอติมพี่สงกรานต์ตั้งใจสร้างให้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างในนั้นแมทก็แมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะคะก็เอ่อแมทแมทไม่ได้แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อเพื่อไปอยู่ที่นั่นแต่มันกลับกันคือหมายความว่าแมทต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วมันลำบากในการที่จะต้อง เข้ามาทำงานหรือรับงานได้เท่าเดิม แบบนั้นมากกว่าค่ะ
ถ้าที่แมทไปเที่ยวไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงพักใจของแมท
ช่วงนั้นก็
ช่วงที่ผ่านที่ผ่านมาเลย
คือจริงๆตั้งใจไปเยี่ยมแบบไปเยี่ยมคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้เจอมาสี่ปีแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แมทก็กำลังจะมีละครแล้วพอเปิดกล้องแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องถ่ายยาวๆแล้วเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้มีเวลาไปนานขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรีบไป
แสดงว่า แสดงว่าตอนนี้แมทก็ร้อยเปอร์เซ็นต์สดชื่นไม่เสียใจเออ
สภาพจิตใจสภาพจิตใจลูก โอเคใช่ไหม
โอเคมากค่ะ
เข็ดไหมคะแมทคะ
นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่มีข่าว
เคลียร์
แล้ว
อะไรนะคะ
ที่มีข่าวมาโพสต์แล้วไปดูเขา
วันนั้นไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอ จริงๆสาบานเลยพอหันไปแบบอุ๊ยคุณพกอยู่กับใครเอ่ยอุ๊ยพิงบอมหรือเปล่า พิงบอมหรือเปล่าขอโทษนะพี่พก
กับพี่พกก็คือไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีสุดๆไปเลยค่ะ
ก็คือการการแยกการเลิกกันครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมือที่สามใดๆใช่ไหมคะยืนยันได้
ใช่
แล้วมันเป็นเพราะว่าเราไปกันไม่ได้แล้วหรือ
คือมันเป็น detail ที่แมทไม่สามารถแบบอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบรัดอะค่ะคือมันเป็น
ปัญหาสะสมอย่างนี้หรอ
ใช่ก็ด้วยค่ะอย่างที่บอกคือเวลาเรามีปัญหากันแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้อะมันมันมักจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วย ความที่ แมทก็เป็นคน แบบ ยังไงดี เจ้าอารมณ์ อ่ะ เจ้าอารมณ์อะไรเงี้ยก็ก็ก็ออกมาโดยที่โดยที่แบบ คือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลย
เราคิดว่าเราคิดว่าเขาจะจะเข้ามาพูดคุยบ้าง
ไม่ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป๋าหรือว่าพี่สงกรานต์ก็โทรโทรมาเราเราก็คุยกันปกติแต่ว่าแมทรู้สึกว่าแมท แมทว่าแมทเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมท
ก็กลัวใจตัวเองว่า move on เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมครับตอนแรก
ไม่วงนะ
ไม่วงตอนแรก
จะบอกจะบอกว่าก็กะว่าให้พี่เขามาง้อเราหรือเปล่า
ช่วงช่วงนั้นไม่ได้คิด
ช่วงแรก
ไม่ค่ะพี่เขาก็พี่เขาก็โทรคุยกันปกติเพียงแค่ว่าแมทเดินออกมามันมันไม่มีการง้อหรือไม่ง้อคือคือถ้าจะพูดจริงๆไม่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 ไว้หน้าพี่เขาพี่เขาก็ง้อค่ะคุณป๋าก็ง้อพี่เขาก็ง้อแต่ว่าแมทก็ไม่ได้งอนแบบนั้นว่าแบบฉันไม่ไปฉันไม่กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อยๆคิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้เราโอเคแล้วสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราโอเคแล้วแล้วมันคือความสุขของแมทจริงๆ
เหมือนความรู้สึกเราตอนนั้นมันบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวได้มันสบายใจกว่าประมาณนี้
ค่ะประมาณนั้น
อย่างเรื่องอย่างเรื่องคอมเมนต์มันก็อยู่กับแมทมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดตัวจนวันนี้ปิดตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทั้งคนโอเคกับคนที่แบบอาจจะขออนุญาตนำซ้ำเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ได้ค่ะได้แมทรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแมทรับมาตลอดแล้วแมทก็จะรับต่อไป
แล้วก็มีความเป็นทีมแมทกลับมาเป็นทีมแมทเยอะเลยเหมือนกัน
อะไรนะ
คนที่เป็นทีมแมทก็เยอะเหมือนกันกำลังใจเรา
มา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
อ่า ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้พักก่อนใช่ไหมครับพี่แมท
เรื่องใจเรื่องความ
ใจก่อน
เรื่องความ
พักไหมคะ
เรื่องความรัก
พูดจริงๆนะแมทรู้สึกเหมือนแมทเป็นดาราแล้วตอนเนี้ยคือแมทรู้สึกแบบ
เป็นดารา
แมทแบบว่าคือแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะแบบมีความหวั่นใจนิดๆในการที่จะแบบ เริ่มกับใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแมทก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจสุดๆไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้วก็มีความแบบว่า นิดนึงอ่ะกลัวกลัวนิดนึง
หมายความว่ามันยอมรับว่าก็เข็ดใช่ไหมคะแมท
ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ด
เออ
แต่กลัวกลัวนิด
ไม่เข็ดแต่กลัว
แต่กลัวที่จะเริ่ม
ไม่เข็ดแต่ก็หวั่นๆที่จะเริ่ม
ก็คือจะต้องใช้เวลาก่อน
ในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า
ก็ก็ได้ค่ะไม่ไม่อยากไม่อยากจะบอกว่าใช้เวลาเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามา
อ่า
เออ มาเมื่อไหร่ก็มาเนาะ
เปิดใจแต่ยังไม่
มาเมื่อไหร่ก็มา
เออ
confirm อย่างงี้ใช่ไหม